มาครับผมเพื่อนๆก็เล่นด่านเวเนเซียเหมือนเดิมนะครับผมเล่นเป็น mod ศูนย์นะครับผมปืนที่โคตรชอบนะปืนกระบอกนี้
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ผมคิดว่ามันมันแรงนะครับผมเพื่อนๆปาแสงไปสองลูกสะพานเลยต้องมีคนวิ่งมาแหละ พอได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ เหมือนเขาจะเข้าวงนะผมแต่ว่าเขาไม่เข้านะ ได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้า ยิงเขาโดนสี่ห้านัดนี่แหละไม่ตายครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หนึ่งศูนย์เป็นของเขานะครับผมเล่นรอคนก่อนนั้นเพื่อนนะ รอให้เขาวิ่งมาหาเลยแล้วกันนะผมเฮ้ยยิงทีมผมตายไปแล้วหนึ่งคน มาผมต้องเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย โหยิงเก็บสองเลยคนนั้น มาทีนี้ เฮ้ย โดนไปหลายนัดอยู่นะ เนี่ยคนนี้เขาชอบประมาทผมนะ ปืนพกอะไรล่ะเพื่อน เก็บสองครับผมมาหนึ่งหนึ่งแล้วทีนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สูสีสูสีนะครับผมเล่นรอคนนะโอ้โห ฝั่งเขาคนเยอะกว่านะผมเดี๋ยวผมก็ กลับไปสวนเลยแล้วกันนะ เห็นเพื่อนว่ามาแล้วด้านหน้าแหละ โอเคผมเลือดเหลือสี่สิบสามนะ โอ้ยไม่ตายครับผม
ภารกิจล้มเหลว
แพ้ไปนะครับผมเพื่อนๆ กลับมาดักลึกเลยละกันนะครับผมเพื่อนๆนะ เหมือนทีมผมรอบนี้จะเอาไม่ได้นะเอาเขาไม่ลงนะ ผมยิงได้เป็นพอนะครับผมเพื่อนๆนะ ยืนรออยู่ที่วงเลยรอให้วงแดงนะครับผมตอนนี้ แดงแล้ววงแดงแล้วแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะเพื่อนนะ เขาต้องเปิดแสงมาก่อนอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆนะตามสูตร ปาแสงมาเขาก็จะเข้านะครับผม เก็บสองครับผม เยอะเกินนะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เห็นไหมแพ้รัวๆเลยเพื่อนนะ ห้าหนึ่งแล้วทีมผมเอาไม่เอาเขาไม่ลงเลย รอบนี้นะครับผมเพื่อนนะ เหมือนยาวจะมาแล้ว โอเคผมได้หนึ่งตัวนะ โอ้โหฝั่งผมเหลือสองคนเอง กลับมาซ้อนเพื่อนดีกว่านะ ด้านหลังมานะครับผม โอเคครับผมชนะไปนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กว่าจะชนะได้ครับผมน้ำตาจะไหลนะเพื่อนๆนะ ปาแสงไปยาวกันหน่อย รอเวลานะครับผม เฮ้ยมาแล้ว มาเร็วจัดเลยเพื่อนๆวิ่งเร็วเหรอ เก็บสองอยู่นะวินนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สารับฟังแล้วนะครับผมเพื่อนๆ เฮ้ยติดเนี่ยโอ้ วิ่งชนกันอยู่ได้ครับผม ปาระเบิดค่าเวลานะ มา เฮ้ยด้านหลังมา เก็บหนึ่งครับผม เก็บสองครับผมเลือดเหลือสามสิบหกตอนนี้ เหมือนด้านหน้าจะบวกกันอยู่เลย โอ้โหไม่ได้ครับผม ปืนนี้มัน เสียงเงียบแต่ว่ามันแรงจริงนะขอดูด เอ เอ กันหน่อยนะครับผมเพื่อน เดี๋ยวผมจะชาร์จให้มาเพื่อนมาฝั่งเขาหรือคนเดียว วิ่งชนเลยแล้วกันนะเล่น เอ เอ อยู่ปืนนี้มันแรงครับผมเพื่อน โอเคครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้เล่นมาตั้งนานทีมผมเพิ่งได้สามนะเพื่อนๆนะ ฝั่งเขาไปเจ็ดแล้ว มาเร็วจัดครับผมเพื่อนๆ โอ้ฝั่งผมโคตรน้อยเลยตอนนี้เหลือสามคนสี่คนเอง แต่ว่าเขาจะถึงวงกันหมดแล้วนะ สงสัยเขาจะวิ่งไปหาทีมผมแหละ โอเค เอ อยู่ไหนวะเนี่ย ถ้านั่งยิงอย่างนี้ผมกินนิ่มเลยนะ เพราะว่าเกมนี้แบบส่วนมากจะโดดยิงนะด้านหน้า อย่าบอก อย่าบอกโอ้โหลมจริงครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้อีกแล้วครับผมเพื่อนๆโอ้โห รอบนี้เหมือนจะแพ้ยับยับเลยนะ โดนแสงปะ โอเคครับผมได้หนึ่งตัวอยู่ เหลือเหลือห้าสิบสองเลย เช็คโมงไม่มีนะ เช็คยาวกันหน่อยครับผม เหมือนโมงจะไปได้นะ เก็บสั้นกับเพื่อนเลยแล้วกัน โอเคครับผมได้หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมขอแสงเข้าก่อนเพื่อนแป๊บนึงสองลูกเลย มามาเดี๋ยวเปิดให้ โอ้โหยิงลมจัดครับผมตายเองเลย
ภารกิจลุล่วง
อ้าวเข้าวงไปครับผมขอบสกอร์ก่อนนะ
ทีม ได้รับชัยชนะ
โอ้เอเอครับผมเสียงน่ากลัวมากเลยเอ้ายิงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง นั่งทำอะไรกับเพื่อน ฝั่งเขาเหลือสี่สี่ตัวนะ เฮ้ย ใกล้ตายแล้วครับผมเพื่อนคนนั้น วิ่งใส่เลยเพื่อนใกล้ตายแล้วคนนั้น ยิงโดนไปสี่ห้านัดอยู่ เดี๋ยวเปิดให้มา เฮ้ย ใกล้ตายที่ไหนวะเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> มาเก้าเจ็ดแล้วครับผมเพื่อน ฝั่งผมได้เจ็ดนะ โอ้บุกมาครับผมเลือดเหลือสี่สิบเก้าเลยวิ่งปาดไปเมื่อกี้ ฝั่งตอนนี้เหลือผมคนเดียวอ่ะ จะยิงได้สักตัวไหมเนี่ย โอ้โหไม่ได้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แบกไม่ไหวจริงๆครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ